ตามกลางศพ
เอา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 ยังไงดี
ตามกลางศพครับตามกลางศพตอนนี้
เอาได้เลยได้เลยอ่ะไม่เห็นได้เลยเลยอ่ะ
ยังไงดี
ตามกลางศพครับตามกลางศพ
ยังไงดี
ทันไหมครับ
เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
สิบหกสิบหกสิบห้าสิบสี่
ไม่มีอะไรเลยเอาเอา
เรียบร้อย
เรียบร้อย
คนที่เข้าเมืองไม่ได้เขา
ร้อนพูดเหมือนตอนที่พูดกับพี่เมื่อกี้
เอา
ร้อนได้ข่าวโทรโอซี
อุ้ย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 
พี่โจน มา airdrop ให้ไวเลยพี่โจน
ตี๋หิ้วประมาณ
ทันอยู่พี่ทันอยู่ทัน
มานี่เร็วมาเร็วร้อยวิร้อยวิเร็วๆขับมาเลยขับมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อยู่บางนาใช่ไหมพี่อยู่บางนาใช่ไหม
บางนาใช่เดี๋ยว
มาเลยเบิกรถแล้วมาเลยเบิกรถแล้วมายังทัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่าว่า
สองนาทีกว่าทันทันทันมา
เสื้อหายเสื้อหายโอ้
สามร้อยสามร้อยกว่า
สามร้อยสามร้อยกว่าทันไหมทันไหม แถวนั้นมันมีแถวนั้นมันมีอยู่เปลี่ยนชุดเลยให้ทันสามร้อยใส่แค่เสื้อมาเสื้อคลุมมาอย่างเดียวเลยก็บึ่งมาเลยร้อยกว่าวิ
เจอเจอไม่เอก
สองนาที
ตายอยู่
ไหมสองนาที
ไม่เอก
สามร้อยกว่าวิสามร้อยกว่าวิ
สามแปดแปดพี่เสื้อสามแปดแปดมาไหมแค่นั้น
ไม่เอกนอนตายอยู่
ไม่เอกนอนตายอยู่
เนี่ย
โอเคโอเค
มีคนช่วยแล้วมีคนช่วย
สามแปดแปด
ทันไหมทันไหมสามแปดแปด
เสื้อแล้วออกมาเลย
ไปร้าน
โอเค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 
ทันไหม
โอเคพี่โจนมาพี่โจนมา
ทันเหรอ
ไม่รู้ทันมากไปร้านเสื้อก่อน
ไม่รู้จะทันหรือเปล่าพี่
เฮ้ยเราดึงเชงชวนคุยได้ป่าวะบวกเวลา
บอกเวลาไม่ได้เวลามันเดินอยู่พี่
ตี๋หิ้วมาวะ
รอบนี้เหรอ
ไงพี่
ตอนไหนก็ได้ใช่ป่ะพี่หรือยังไง
เอ่อนับถอยหลังเหมือนเดิมครับ
ตอนไหนก็ได้พี่
นี่ก็ได้
ไม่ตอนไหนก็ได้ใช่ป่ะพี่เวลาหมดก็เข้าได้ใช่ป่ะเข้าได้
เข้าได้ตลอดเหรอเข้าได้ตลอดเลยเหรอ
เปลี่ยนเป็นเข้าได้ตลอดเหรอ
ได้ตลอดเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ย
แย่แค่เอาพี่โจก็เข้าได้แล้วดิ
หมายความว่าไงว่าได้ตลอดเมลอน
หมดเวลานะพี่หมายถึงหมดเวลานะ
แต่ว่าต้องตอนตอนนี้ก็ได้แล้วใช่ไหม
หมายถึงคุณพ่อเหรอครับ
เข้าได้เลย
เข้าได้เลยพี่เข้าได้เลย
หมดเวลาเข้าได้เลยใช่ไหม
แล้วถ้าเวลาหมดอ่ะ
ไม่ตอนตอนนี้ก็ยังได้อยู่ไม่ใช่หรอ
เออเวลาสีที่มันจะเป็นอันใหญ่ๆอ่ะจำได้ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เอออันนั้นอ่ะคือเวลาที่กล่องมันจะหาย
เอาเวลา
แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าแบบ
คนมามาทีหลังได้ป่ะ
อ๋อเข้าได้อยู่เข้าได้อยู่
เข้าได้
ห้ามออก
มีวงก็คือเข้าได้เลย
เข้าได้ครับแต่ว่าห้ามออก
แต่และอ๋อถ้าเข้าไปแล้วออกไม่ได้
ใช่
โอเค
ถ้าเวลาหมดอ่ะถ้าเวลาหมดก็คือเข้าไม่ได้แล้วใช่ไหมหมดคือเข้าได้
แล้วบอกว่าเข้าได้อยู่ที่กล่อง
โอเคโอเคโอเคได้ได้เรื่อง
โอเค
พี่โจนมาได้เลยมาได้เลยเขาบอกว่าไม่ต้องรอเวลาแล้ว
เว้ยเว้ยเว้ย
มาได้เลยเปลี่ยนชุดแล้วมาได้เลยตอนนี้มีเวลาอยู่
ฮะ
มันจะมีเวลากล่องอยู่
หาสามแปดแปดเนี่ย
อืมเร็วๆเลย
ร้านเนี่ย
สามแปดแปดแล้วขับมาเลยเข้าได้เลยเวลาหมดก็เข้าได้เลย
สามสิบสอง
เฮ้ยชัวร์ปะเนี่ย
ใช่ชัวร์คุยกับสภาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
สิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ
คุยกับสภาแล้วสภาพูดเลยชัวร์เข้ามาเลย
ไม่อยู่นานต้องรู้แล้วว่าพฤติกรรมของหลานสาวเขามันเลวร้ายขนาดไหน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เท่าเท่ากับว่าถ้ามีแก๊งหนึ่งอยู่ข้างนอกโดยที่ไม่เข้ามาก่อนอ่ะแล้วรอวงสุดท้ายแล้วก็ได้ดิ
ไม่ได้
ไม่ได้พี่
ไม่ได้
เขายังไม่ได้เข้ามาได้ดิ
อันนั้นมันน่าเกลียดดิพี่
ก็ก็เขาบอกว่าไม่ได้เป็นกฎก็คือเข้าทีหลังได้อ่ะถูกปะล่ะแต่ถ้าเข้ามาแล้วห้ามออก
สิบห้านาที
เก็บแล้วเหรอ
เอาไง
เขาเก็บแล้วคะเขาเก็บแล้ว
ใช่ถ้าถ้าไม่ขัดก็คือเก็บได้เลยครับ
ตียูรู้ไหมอะตียูต้องไปไล่อะ
ไม่ได้เราลงไปเราลง
มามามานี่เราไปไล่เลยครับเราไปไล่เลยเราไปไล่
เก็บได้เลยครับเก็บ
ไล่แล้วก็วิ่งกลับคืนนะไล่แล้ววิ่งกลับคืนลงเขาตรงนี้ลงเขาตรงนี้ลงเขาตรงนี้เราแค่ลงไปให้เขาดูถ้าตีหิ้วมาถ้าตีหิ้วมาเราวิ่งเราวิ่งกลับที่เดิมนะ
ตีจัดตี
ตีเลยตีไปเลยถอยถอยมาถอยมาพี่ถอยมาถอยมาถอยมา
ลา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 
ตายตัวเก็บตายตัวเก็บตายสวยพี่เนื้อ
ไม่ขี้วะ
ถอยมาถอยมาถอยมาพี่หนุ่มปังถอยมาพี่หนุ่มปังบีบมานี่บีบมานี่พระจางบีบมาพระจางอย่าไปตรงนั้นพระจางกลับมาพระจางกลับมา กลับมาอย่า กลับมากลับมา
ถอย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 รับถอยก่อนรับรับรับจางจางเล่นหน่อยจางจางเล่นเลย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 เล่นไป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 
จีเนียวถอยมา
กูระวัง
จีเนียวจีเนียวกลับมากลับมารีกรุ๊ปกลับมาลุกใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้ขึ้นเนิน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 
บอส
ขึ้นเนินตามเพื่อน
บอสครับบอสครับบอสมาครับบอส
กลับมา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 
ยังไม่เก็บค่ะเขาเก็บสองนาที
เฮ้ยเขาขึ้นสูงกว่าเราลำลำเขาขึ้นสูงกว่าเราอ่ะเห็นปะ
เขา
เฮ้ยซาโจเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ซาโจ
เฮ้ยเข้าเราเขาจะเข้าเราเขาจะเข้าเราลำ
นี่มานี่มานี่มานี่
บอสไม่ได้บอส
เขาไม่ตีตัวเก็บอ่ะเขาเก็บอยู่พี่เขาเก็บอยู่ตามมาตามมาพี่ตามมาตามมาตามมา
ไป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 
เก็บเขาเก็บมีคนเก็บ
มานี่มานี่ถอยมาถอยก่อนพี่โตถอยก่อนถอยก่อนมานี่มานี่ตรงถนนตรงถนน
ได้ครับได้
ตรงถนนตรงถนน
ตีหิ้วขวานะตีหิ้วขวานะ
เขาเก็บว่ะเขาเก็บว่ะเข้าไปต่อตัวหนึ่งไหมหลำว่าไง
ลำลำให้พี่ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่าอ่าลำไป
ไปไปไป
เขาก็ต้องทำให้มันนาน
ขอขอไม้
ใช่ใช่ใช่
เหลือสิบเอ็ดนาที
ลุงอ่ะ
มีแต่หุ้งเข้านะ
เออ จะหลับใช่ไหมรู้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีโอกาสของ
เออ
ไม่มีไม่มีใครตีตัวเก็บแล้ว
ก็เลยลองดูก่อน
เพราะว่าวงมันไม่
เวลาเป็นยังไง
วงมันไม่แคบลงใช่ปะ
ลองดูก่อน
วงแคบปะ
หลำเอาไง ยืนนิ่งเก็บอยู่นะยืนนิ่งเก็บอยู่ยืนนิ่งเก็บอยู่
เอาปะเล่น
ยืนนิ่งเก็บอยู่
เล่นดิพี่เล่นดิเล่นดิ
เฮ้ยขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยเร็ว
สู้
จีเนลจีเนลเก็บอยู่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ้ยกูโดนกูโดนโอเคโอเคตัดก่อนตัดไปกูหลุดแล้วกูหลุดแล้วกูวิ่งละ
อุ้มอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
ระวังหลังล
บอสเขาสวย สวยบอสบอส
เฮ้ยกันไอ้ด้ากันไอ้ด้าหน่อยกันกันถนนกันถนน
เฮ้ยชิบหายแล้ว เตะหิ้วเข้า
หน่อยชุบชุบ
นี่ไงโทษ
ชุบคนนึง อุ้มชุบคนนึง ไปชุบคนนึง
มาใต้ต้นไม้นะ
ำตีตี
ตาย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 
ด้าถอยด้าถอย
กลับมาพี่นะพี่ได้กลับมาพี่ได้กลับมา
พี่กำลังกลับพี่กำลังกลับพี่กำลังกลับ
เข้าเลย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 
ชุบได้ไหมชุบได้ไหมมีคนชุบได้ไหม
ถอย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 นั่น
มีคนชุบได้ป่ะมีคนชุบได้ป่ะ
ไม่มีใครชุบได้ปะ
มีจุ๊บใครมีจุ๊บใครมีจุ๊บ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
มีจุ๊บ
มีชุบไหม
ไม่มีฮะไม่มีชุบ
จางกลับมาวัดจาง อยู่นี่นะอยู่นี่นะ
พี่หามีชุบป่ะ
วัดจางกลับมา
พระจ่างโดนพระจ่างโดน
ลุงลุงถอยลุงถอยลุง ถอยถอยถอย
กลับมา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 วัดจางขึ้นมาเร็วๆเลย
ไม่เป็นไร
มีแบบอะไร
เอาดิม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 าดิ
มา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 
ตาย
วิ่งมาต่อให้ละครับ
ไม่เป็นไรพี่
ตาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโทษโทษโทษ
มีมีมีคนมีชุบไหมพี่โจมีชุบไหมครับมีชุบไหมครับบ้าจ่างมีป่ะบ้าจ่างมีป่ะ
มีชุบไหมคะ
มีอะไรเลย
พี่โจสุคิดถึงค่ะจุ๊บมัว
มาเอา airdrop มาเอา airdrop มาเอา airdrop ไม่มีจุ๊บไม่มีจุ๊บ
ไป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 ตีไอ้ดอกไปตีไอ้ดอกไปตีไอ้ดอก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 
แลกกันไปเลยแลกกันไปเลย
เอาตัวเอาตัว เอาตัวเก็บเอาตัวเก็บเอาตัวเก็บ
ตาย
อุ้ย
ป้าจางไม่ต้องเก็บป้าจางไม่ต้องเก็บเสียเสียตอนเล่น ตายอีก
สวย
ตายอีก
จ้างเบา
ใครใครมีเพลงชุบหน่อย ทุบทุบไปหน่อยพี่ตรงนี้ทุบไปหน่อย ทุบไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยตัดให้หน่อยตัดให้หน่อย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
อุ้ยเหี้ย
กูมี เอ ดี นะ
ตายตัวชุบตาย
ล้มเลยพี่อุ้มไปชุบ
ตาย
พลาดเอง
ไปหนึ่ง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 
คลองกลับมาคลองกลับมาคลองแล้วกลับมาคลอง แล้วกลับมาคลองแล้วกลับมาคลอง
ตาย
ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตาย
ช่วยด้วยกะลามาช่วยด้วยเฮียใครก็ได้ที่ไม่ใช่
ตายกะลำตาย
สวย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สวย
บอสสู้บอสบอสสู้แล้ว
เฮ้ยบันเดดไม่มี วะยืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อน รอดูรอดูก่อน มีบันเดดปะมีบันเดดปะมีบันเดดปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ที่หายแล้วจ่างมีบันเดดมั้งเหลือ จ่างมีบันเดดเหลือปะ
ไม่ค่ะไม่มี
โอเคงั้นรอรอก่อนรอก่อนรอก่อนเอาซ้ายพี่ดึงดึงดึงมาทางขวา มาทางขวามาทางขวาจ่างอย่าเข้าจ่างอย่าเข้าจ่างมา
สวย
ช่วยจาง
เจ็ดนาทีรอก่อนรอรอรอดึงดึงเข้าดึงดึงเข้าดึงเข้าห้าพยักดึงเข้าห้าพยัก ดึงเข้าห้าพยัก
อย่าลุมอย่าลุม
ดึงเข้าห้าพยักพี่ไปไหนแล้ว มาขึ้นพี่กู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จางจางกลับจะหาบอสไปหาบอส ชุบไม่มีชุบไม่มีแล้ว บอสบอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหนเป่าอะไรเป่าอะไรเอาเลือดไป
ยาเหลือเหลือเลือดนิดเดียวสะกิดไปเลยอะ
เป่าอะไรนะเป่าอะไรนะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
จางอ่ะเป่าอะไร
สี่สิบค่ะ
ใช้เลยไป
สู้มันนี้สู้มันนี้ มาหลบนี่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  เราน้อยเราน้อยเราน้อย หลบนี่ก่อน มันตีกันให้เสร็จก่อน
ห้านาที
ดูจังหวะ
เจ้ยหวดกระหล่ำไปยัดดองไม่มี เอ ดี
เนี่ยขอให้มันล้มให้เยอะที่สุดอ่ะ สองตัวนั้น
แก๊งแก๊งพี่แก๊ง
พี่เนียหัวพี่เนียหัว
เออเขามองไม่เห็นหรอก ยัดดองพุ่มไม้หัศจรรย์
เดี๋ยวมันเริ่มล่วงกันเยอะแล้วเนี่ย ถ้าเหลือสองคนสองคนนะเราเข้าไปจบเลย
เราล่วงฮะ
ใช่
เอาดิ ออกมาห้าพยัคฆ์เข้ามา
ล่วงวะเอาอยากล่วงไงพี่ เล่นได้อยู่นะ
ยังมีแก๊งเหลืออยู่พี่เขายังตีกันอยู่เลย
โหห้าพยัคฆ์เหลือเยอะว่ะ เนี่ยหลบก่อน
ไหววะสีม่วง
ตีฮิวยังเหลือ
sniper สายซุ่มนะ
เก็บเวลเหรอเราเก็บเวลเหรอ
สี่หกเรา
เออคือเราเข้าป่าฟาร์มเหรอหรือไง
ใช่ใช่ใช่
เข้าป่าฟาร์มของเหรอ เข้าป่าฟาร์มของเชียล่วงว่ะแบบอยากเอาจัดเลย
เนี่ยให้มันตีให้หมดเลย
ห้าพยัคฆ์ก็ดูแล้วห้าพยัคฆ์ เฮ้ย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  สี่นาที
เวลามันล่วงเวลาเวลาก็ลงมาเรื่อยๆเฮ้ยมันไม่ไหวแล้ว
ตื่นเต้นเลยเหี้ยตื่นเต้นเลย
เออ สามนาทีแล้วออก
ต้องเป็นคนเก็บเลย
บอสเก็บเลยนะคะ ไม่เก็บเหรอพี่
คือสนับหมดแล้วไปหมดแล้ว
เออวอสนับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดียวไปเขาเก็บอยู่บอสไปต้องไป
ไปไป ไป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 
สาดกูมาแล้วบางนาเชี่ยกูบางนา กูบางนา บางนาเว้ย
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเนี่ยบางนากันหมดอะตรงเนี้ย
บางนา
สวยพี่เนียสวย
บางนาเว้ย
สวย
สู้เขาเฮีย พี่สติสู้เขา
สวยมาก
นั่นแหละสวยมาก
เฮ้ย
สวยมาก
บางนาเว้ย
โดนภาคไหนโดนภาคไหนมาวะมาวะ
บางนาเว้ย ผมเด็กบางนาครับอยู่ KK town อย่าเนาะ
ผมผมเด็กบางนาอยู่ KK town
ขวายตัวตัวนี้ขวายตัว
จัดการจัดการ
สวยยังไง
บางนา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เว้ยเฮียตาย เก้าสิบเจ็ดแล้ว
บ้าสู้เข้าบ้าบ้าเอาเอาส้นสูงจิ้มหัวส้นสูงจิ้มหัว
ยัดยัดเนาะยัดยัดดึก เกินเกินเกิน
ชิวเกินพี่นุ่นเนี่ยชิวเกิน
รวยรวย
กดสูตรอมตะป่ะวะเนี่ย
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหลือโอ้ย
เฮ้ยเหลืออย่าก็จิตก็จิตส้มหวะก็จิตส้มจ้า
ชุบกูหน่อยดิ
นี่
พี่พาโบ
ใส่ไปใส่ไปใส่ไป
นี่อ่ะพาโบเอสโคบาบอล บอลใหญ่หรอ บอล
เวอร์
เกินเกิน เกิน
เวอร์
จะหมดเวลานะสองนาที
เรียบร้อย
แก่แก่นะ
เฉยเกินไม่ทันอีกแล้วเกิน กล่องไม่ได้ เกิน
ไม่ทัน
เกินเกินไม่มีใครได้ airdrop ไอ้เหี้ยรอบนี้
เกิน
ไม่มีใครได้ airdrop มัวมัวแต่เอิด
เกิน
ยังเดือดเลยยังเดือดยังเดือดยังเดือด
เกิน เกิน
นักข่าวมาขโมยแล้ว
มีแต่ศพเนี่ย
นักข่าวทำผมปะ
เกิน
ศพ
พี่ก็คือผมเองครับ
น่าจะเป็นนนเมีย
ทันบัวทันแหละทันแหละ
โอ้ยอยากได้อาวุธเว้ยอยากได้อาวุธเว้ย
ขอจะเป็นภาพนะครับผมตอนนี้ภาพที่ทุกคนเห็นนะครับภาพทุกคนเห็นก็คือพี่นวลเนียยืนคนเดียวท่ามกลางศพนะฮะตอนนี้นะ
นวเนียแย่งซีนบอส
เฮ้ยนวเนียเก่งอ่ะ
เกิน
ยันสุดเลยเหรอ
เอิดเอิดเอิด
ไม่เอาแล้ว
เอิดเอิด
ไม่ต้องพูดเชียร์เฮ้ยทันปะวะทันปะวะเฮ้ยเฮ้ยเชียร์เชียร์
ห้าสิบวิห้าสิบวิครับห้าสิบวิจะทันไหมครับห้าสิบวิจะทันไหมครับตอนนี้ ห้าสิบวิตอนนี้ห้าสิบวิจะทันไหมครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุ้นกันครับตอนนี้มาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันว่าห้าสิบวิจะทันไหมครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทำไงวะทำไงวะเหี้ยทำไงทำไง
สี่สามวิครับสี่สามวิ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 ยังไงสามวิสี่สามวิสี่สามวิสี่สามวิ
มันจะดีเลย
สามสิบวิครับสามสิบวิ
สามวิครับสามสี่วิครับสามสี่วิสามสามวิจะทันไหมจะทันไหมจะทันไหมพี่นุ่นเนี่ยยังไงจะทันไหมครับ
โอ้ยทำไมมัน
ตามกลางศพ
เอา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 ยังไงดี
ตามกลางศพครับตามกลางศพตอนนี้
เอาได้เลยได้อะไรอ่ะไม่เห็นได้เลยเลยอ่ะ
ตามกลางศพครับตามกลางศพ
ยังไงดี
ทันไหมครับ
เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
สิบหกสิบหกสิบห้าสิบสี่
ไม่มีอะไรเลยเอาเอา
เรียบร้อย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
มีคนทำนักข่าวครับนักข่าว
โอ้ยไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้เหี้ยเลยอะไรบ้าแย่โน่เว้ย บ้าเอ้ย
คอนเทนต์จัดเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้จบแล้ว
คลิด้วยครับ
นักข่าวโดนไม้กอล์ฟชี้ใส่หน้าครับ
นักข่าวค่ะไม่ต้องทำข่าวนะคะทุกคนนักข่าวไม่ต้องทำ
เนี่ยมันไม่เก็บอ่ะ
ได้ของนะ
ก็เก็บแล้วไม่เห็นขึ้นอะไรเลยไม่เห็นเหี้ยอะไรสักนิดเลย
จนกว่ามันจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมพี่
ก็คือมันมันขึ้นบทแล้วมันเต็มหลอด รอบหน้ากูไม่เอาแล้ว airdrop ไอ้เหี้ยกูมาตีอย่างเดียว เว้ยเอ้ยกูกินวะ
อยู่นั่นเนี่ยคนแรก